เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน กาลเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนามัธยมวัดสิงห์ให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
นายอภิชาติ ครุฑทอง ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสาม ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยครูพระนคร ประวัติการทำงาน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกระดานไวท์บอร์ดเคลื่อนที่ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ สอง เป็นผู้ออกแบบตราสัญลักษณ์โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ สาม เป็นวิทยากรงานชุมนุมลูกเสือโลก สี่ เป็นวิทยากรอบรมสิ่งแวดล้อมศาลอาญาธนบุรี นางสาวมยุรีสถามัน ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสอง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาธุรกิจศึกษาการบัญชี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ประวัติการทำงาน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม รับราชการตำแหน่งครูสอง โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ ปี สองพันห้าร้ ยี่สิบหก ได้รับตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับตำแหน่งอาจารย์สอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับตำแหน่งครูชำนาญการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี เนื่องในโอกาสวันครู สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สอง ได้รับการยกย่องจากโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ให้เป็นบุคลากรที่มีผลงานดีเด่น ห้า ด้าน ได้แก่ ครูดีเด่นด้านการเป็นหัวหน้าที่ดี ครูอาวุโสปฏิบัติหน้าที่ราชการนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ครูที่มีผลงานดีเด่นด้านการผลิตสื่อการเรียนรู้ ครูที่มีผลงานดีเด่นด้านการจัดการเรียนการสอน และครูที่มีผลงานดีเด่นด้านการปกครองนักเรียน สาม ได้รับเกียรติบัตรครูผู้นำโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากชมรมพุทธศาสตร์สากล นางนลินีสกุลงาม ตำแหน่งปัจจุบัน ลูกจ้างประจำ ตำแหน่งพนักงานพิมพ์ สสาม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสอง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้น ปวช สาม วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตวพิธพิมุขจักรวรรดิ สาขาวิชาเลขานุการ ประวัติการทำงาน เริ่มทำงานในตำแหน่งลูกจ้างประจำ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ วันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลลูกจ้างประจำดีเด่น นายแต้มอยู่อิน ตำแหน่งปัจจุบัน ช่างไฟฟ้าระดับช สี่ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสอง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ศูนย์บริการศึกษานอกโรงเรียนเขตธนบุรี ประวัติการทำงาน เริ่มทำงานในตำแหน่งลูกจ้างประจำ โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด เบญจมาภรณ์ช้างเผือก เกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลลูกจ้างประจำดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด